พอแล้วเจนนี่ราคาวันนี้
ได้ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่ขับเดี๋ยวโดนด้วย
และตอนนี้ผมก็กลายเป็นคนยุโรปแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเอาเดี๋ยววัน
ขอความรู้สึกกับการที่ได้เป็นคนยุโรป
มูลนิธิช่วยเหลือคนแอฟริกานะให้กลายเป็นคนยุโรป
ขาวยังมายังมันมาแล้วมันมาแล้ว
ต้อง
ต้องอย่างนี้
เฮ้ยสวยแต่
ความรู้สึกครับ
หืม
ความรู้สึกครับ
ความรู้สึกก็คือภูมิใจครับ
ครับ
แด่นักแสดงผู้พร้อม แม้ไม่รู้ว่ารอบทิศจะมีกี่ผู้ชมที่รอ
เย้
จะเป็นด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี้ จึงได้มี แรงฉุดใจ
แป้งพับมีสารประกอบนะครับ
ฉุดใจ ดึงดูดใคร อะไรอะไร มาพบกัน บนโลกใบนี้ จึงผูกพัน
ผมต้องเก็บรายละเอียดดำไปก็นั่นแหละ
เป็นคู่
โฉกโฉก
ดำกับแดง
เหลือเชื่อ
แดงแดงกว่าเสื้อ
กิฟเนี่ย
มาลงคารมอะไรกับเราหรือ
อยู่เท่านี้ทำเต้น
ฟ้า
ที่บอกก็คือมองมองหัวมองเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรอย่างนี้ อะไร
แล้วทีนี้พอเราจะเข้าในป่าก็แค่ เดินไป
อืม
เดินเดินเดิน ระวังระวังจะตก
ตรงที่พี่เจมี่ยืนเลยแถวๆนั้น อ่ะโอเค
ได้นี่แหละ
โอเค
มา
อ่ะโอเค จะทำยังไงให้ฉายมาอยู่ center เพราะเมื่อวานฉายอยู่ center แสดงว่าต้อง center ตั้งแต่แรก
คืออีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ซามูไรพามามัดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันสามารถ
ฉายมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เพราะว่าตอนที่ไปเอาดาบมันไปตรงนี้นี่
อ๋ออ๋อรู้แล้วว่าทำไมฉายตรงนั้นเพราะฉายอะจะแอบเดินตลอด สมมติตอนอยู่ตรงนี้เราต้องเดินไปนู่นอะฉายจะแอบเดินมานิดนึงเสมอ แล้วหมุน
อ่า สมมุติว่าเนี่ย เป็นซีนเดียวของเรื่อง ที่มีสามคน ซีนอื่นเนี่ยอาจจะมีพวกมึงครบ แต่มีตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวเข้ามาเกี่ยว มีแต่ซีนเนี่ยเท่านั้นอ่ะที่มีสามคน เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์เอ่ยความเป็นคู่กัดกันเอ่ยมันต้องชัดเจน พี่ถามว่า มีสิ่งหนึ่งที่พี่มองว่าตลก ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะไม่เครียดมาก ถ้า work วันนี้แล้วเครียดผิด เพราะพี่เปิดพื้นที่ให้คุณ เล่นจริงคิดจริงพักจริง น้องพี่จะพูดประโยคสุดท้ายแล้วก่อนที่จะ run พี่เจอคนคิดมากมาเยอะแล้วพี่อยากเห็นคนคิดจริงบ้าง ไปจำที่ ไม่ต้องรีบ
ว่านึกนึกว่าซ้อมนึกว่าแกล้งด้วยซ้ำแล้วแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแสดงอ่ะเออว่ามันหายใจแปลกๆอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าในส่วนของผมเหรอ อืม
รู้เลยว่าวันนี้หัวรันทั้งเรื่อง
มี
หัวรันตลอด
วันนี้แบบลองเลยเพราะว่าแบบ
burn สี่ร้อยแคลอะเล่นเรื่องพี่อะคิด
จะได้ ไม่วิ่งแล้ว <laughs> เยอะ
ความคิดอะใช่ไหม
ใช่
ต้องคิดตลอด
เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงวันนี้ผมก็ไม่พร้อมเลยถ้าพูดกันตามตรงนะเพราะว่าเมื่อคืนก็นอนน้อยใช่ไหม
อืม
แล้ว แน่นหน้าอกอีกอะไรเงี้ยแล้วไม่พร้อมอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่ จะบอกให้ แต่ละซีนมีหน้าที่ของมันแต่ละซีนมีตัวที่เด่นมีประเด็นที่ต้องการขับเน้น ไม่ใช่ทุกคนเด่นหมดตายห่า สมมติเราพูดกันว่าไฟสว่างที่สุดที่คนที่เด่นที่สุด ถ้าเด่นทุกคนไฟแม่ง ขาวโพลน ผู้ชมจะดูใคร สุดท้ายอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กล้องก็ต้องเด่นที่สุด เออมันมีคำกล่าวที่บอกว่าจะรู้ได้ไงว่าในการต่อสู้กันใครเป็นคนชนะ หัวใครอยู่สูงกว่าคนนั้นชนะ มึงอะ แพ้ราบคาบไอเนี่ยรองลงมา คนคุณคือคนที่ยืนอยู่สุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นความแรงของเราในที่นี้คือส่งให้เขาเด่น นี่คือ give and take นักแสดงต้องใจกว้าง นักแสดงต้อง ต้องกล้าที่จะแบบ เป็นตัวผลักให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น้ำมาหลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ